สวัสดีจ้า วันนี้อยู่ทำงานอยู่ดีแมลงวันทองก็มาให้โชค ยกขาขึ้นสามอันข่อยก็ไปเอาเลขหมายเลขสามก็ถือพันหนึ่งพอดีเรามาซื้ออาหารสู่ลูกกิน ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณด้วยจ้าวันทอง วันทองมาให้โชคก็ให้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้โชคโชคมันมันปังปังสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนก็ให้ เจอแต่สิ่งดีคิดดีทำดีจ้า ตัวนี้ตัวนี้ธรรมดาตัวนี้ตัวนี้ท่องหน่อยๆท่องแต่ข้อ ท่องแต่ข้อหัวเราก็ดอดหัวเราก็ดอดดอนอยู่เด้อแต่ว่าแห่งบดบ่ท่องด้วยตัวนั้นนะย้ายท่องแต่มองมองมองข้อ นี่ตัวธรรมดาตัวใดตัวใดบอกแน่ ตัวใดงอนนี้เร็วตัวใดมือแรงออกตัวเอาไปขุด พวกก็เลยเบอร์ใดแล้วบอกแน่ บอกน้ำแน่บอกน้ำแน่บอกน้ำกันเลยตัวนี้ วันทองพี่น้อง แมงวันหัวทอง ป้าตอเพิ่งเคยเห็นแมงวันหัวทอง อืมแมงวันปีกทองแมงวันหัวทอง แมงวันทองโชคดีโชคดีพี่น้องแมงวันทองแมงวันหัวทองหัวทองหัวทอง ข่อยเพิ่งเคยเห็นแต่แมงวันหัวทอง ข่อยเพิ่งเคยเห็นนี่แหละพี่น้องจ้าผู้ใดเคยเห็นมั่งคะ แมงวันหัวทองค่ะแมงวันหัวทองใครเคยเห็นบ้างโชคมันมัน สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนก็เจอแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะเด้อแมงวันทองแมงวัน ทองได้ดีที่พี่น้องมันทองจริงๆที่ทองนี่พี่น้องทอง ตัวไหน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 คะตัวไหนขอโชคขอลาภสุขภาพแข็งแรงจ้าขอโชคขอลาภล้างกิน โอ้ยขอสิ่งดีๆของมาสิ่งบ่ดีขอให้ไปไกลๆจ้า โชคโชคลาภลาภจ้า สาธุสาธุแมงวันหีทองสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เอาเมื่อกี้เขาไม่เมื่อกี้เขาอยู่ดีๆนะแต่ตอนนี้ เราว่าสาธุสาธุเขาก็มาเช็ดมือให้ดูนะสาธุสาธุโชคดีโชคดีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนใครมาเจอคลิปนี้ขอให้ปังปังปัง โชคดีทุกสิ่งทุกอย่างทุกทางนะคะตัวไหนตัวไหนคะตัวไหนเขียนให้หน่อย เขียนให้ชัดๆหน่อยตัวไหนคะตัวไหนคะพญาแมงวัน พญาปีกทอง พญาปีกทองตัวไหนตัวไหน ตัวไหน ตัวไหนตัวไหน ตัวไหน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  ตัวไหนตัวไหน ฮะโอ้ล้างตีนล้างมือเฮ็ดให้พ่อโอ้ย โอ้ย โชคดีโชคดีสุขเกษมเต็มปีขอให้รวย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  โอ้ยเป็นบุญตา เป็นบุญตาเรามาย่อมไปใส่แล้วเรามาให้โชคให้ลาภเรามาให้ศีลให้พรให้เจอแต่สิ่งดีๆพุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธนะโมพุทธายะวะพุทโธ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 สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โชคดีจ้าโชคดีโชคดีโชคดีสวัสดีสวัสดี โชคดีโชคดี โชคดีจ้าโชคดีจ้า เพิ่งเคยเจอนี่แหละมันก็มันเพิ่งเห็นจังๆวันนี้แหละจ้าวัน วันทองพี่น้อง ตัวไหนตัวไหนขอรวยหน่อยตัวไหนชัดๆหน่อย ขอโชคขอลาภหน่อยตัวไหนตัวไหน ฮะ อ้าว อ้าวให้โชคให้ลาภจริงๆด้วยเออ ดูเขาขีดก้อนทองออกมาคนนะพี่น้องจ้า อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดี โอ้ยขี่ก็เป็นทองพี่น้องจ้าอ๋อเจ้าก็เห็นว่าขี่ก็เป็นทอง ขี่ก็เป็นทองพี่น้องจ้า โอ้โชคดีวันนี้โชคดีโชคดี โอ้ยเราให้พรเราขี่มาเป็นทองเลยพี่น้องนับแต่แต่นี้ไปก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้อ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บให้หายขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อจ้า สวยจังไปแล้ว